สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์สกูสคนเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวอาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพากันไป อ่านวัดภูจำปาสักเนาะ พาเพิ่นไปวัดภูจำปาสักพี่น้องก็เลยมาแวะพักอยู่โรงแรมจำปาสักแกนพี่น้องเพื่อสิได้มาเทื่อนึงเนาะ เป็นเวลาใส่เวลากันหลายเติบเลยว่าฮะ
ห้องเฮาวิวติดอันนั้น แม่น้ำคอง แม่น้ำโขงคนไทยสิเอิ้นงามพี่น้องวิวงามวิวดีวิวเลิศ ปังปรุเยบริเวอโยโกะ
เสร็จสักไปพี่น้องเขาสิพากันเดินทางไปวัดภูจำปาสักเนาะบัดนี้
แม่น
ไปหลายคนคือเก่าหั่นได้ไปกับทีมงานครบทีม
มื้ออื่นเฮาสิได้พาเพิ่นไปกินข้าวอยู่บ้านต่างหลางเนาะพี่น้องบ้านเฮานั่นเองบ้านสาวตีบกับสาวอากับบ่าวซุกเนาะ
แล้วก็สิเดินทางกลับบ้าน
กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเดินทางกลับบ้านเด้อ
ใจ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ
ไปสิคะเขารอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปไหน
ลงกลางค่ะโอ้ ลงข้างล่างค่ะสวัสดีค่ะพี่สุ
สวัสดี
โอ้วิวบ้านพี่สุนี่สวยจังเลยนะคะ
เขามาเดี๋ยวสิปิดห้องให้ว่าสุก
บ่บ่เป็นหยังหรอก
ว้า
เป็นตะเดียดไปใส่สักอย่าง
วที่ทู วิวสวยเหมือนกันนะเนี่ย วิวสวยเหมือนกันนะเนี่ย
สบายดี
ไม่แย่ครับ
อะไรนี่ทำไมมัน
อะไรเนี่ย
อันนี้แมนท่องแฮมจำปาสักแกนนะพี่น้อง เป็นพี่น้องกันกับซุนี่แกน <laughs> สาวอาวเบาหยองด้วยพี่น้อง <laughs> เป็นพี่น้องกันเนาะ <laughs> แต่ว่ามันแกนคือกัน
อยู่ข้างอ่ะ
บาสนาเขาเนาะแล้วมาฝากห้องแฮมดูละ
ก็เดี๋ยวมาพักฟ้องเถอะเลยเนาะ
เบาความตามตรงเนาะพี่น้องขั้นให้หาเงินเจ้าของมาเองคือสิบ่มีโอกาสได้มาบ่ฮอดเนาะ
แม่
อันนี้เป็นเงินไอ้อันนั้นพี่เพิ่น
อ้าวอะไรเนาะ
บาสนาเฮาเนาะได้มาเกาะอาคาไอซุก
ก็พักเลยยัง
แล้วก็ค้าเจ้าจนได้มานอนห้องแฮมดูลา
พี่ใส่แต่ว่าสาวหายเหมือนกู
ข่อยเว้าเริ่มต้นแต่ที่แรกหันตอนนั้นมานอนสองคืนทุกอีทันนะ <laughs> ท่านจะมาบอกว่าเออ สู่มานอนซีสองคืน
มี
ใช่บอกแล้วเหรอ
แล้ว เขาต้องเฟซเป็น
ไปพอกันวัดภูพี่น้อง
เมื่อยเลย
เหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็พอ
นั่งรถเบิดนะไป
ขึ้นรถค่ะขึ้นรถค่ะ
จะไปตากแดดกันนะทุกคน
แดดด้วย
แดดมากเลย
โอ้จนแสบของข้างใน
นะครับ เปิดไปไหน
กำลังขึ้นรถนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยายแข็งแห้งว่าเลิศย่างเองก็ได้ ขี่รถไปยายไปไหนอยู่
เออ กระเป๋าพอจะใส่ยังมั่มนัก
เป้าหมาแค่ว่าหวย
กระเป๋าหมา
เที่ยวอยู่บ่
เออให้อย่าเสี่ยวตัว
ไปเราจะไปขึ้นรถกัน
อ่อนตูด รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
ไพ่สิวิ่งกันนางเป็นสี
นางหันหนาได้ของนางได้หันหลัง หันหลังของกระหาปวดเนี่ย
พี่สุ
ห่อนก้นด้วย
พี่สุ ได้มีลาบสนาและเลียแต่ไอติมนั่น
ก็ว่าอยู่นั่งงานล้างมาชีวิตหนูอะ
มา
ยังไงคะเนี่ยโอ๊ย
เอา เอาตีบตีบตีบ คือบอลเนาะรถกลุ่ม
ผ่านชีวิตมาซื่นสมโลกสวยได้เพียง15 ปี
เอ๊ะเจ้าคนเหรอ
ถ่ายนะถ่ายนะ
นี่เด้หนูถ่ายให้อะหนึ่งสองแซะ
ไปถ่ายหกไป
เดี๋ยวคนจ่องกูงอนเลนเนี่ย
ถ่ายหุบใช้
แล้ว
ถ่าย
ส่ง
ตีบถ่ายแล้วในกูถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายหก ยืนถ่ายไว้หันหรอก
คุณยายมาเลยเนาะพี่น้อง
ถ่ายไม่เห็นเวลาคน
พายายไปหายายนู้ได้มืออื่นเขี่ยวหมาแข่งกันเลยนะ <laughs> ยายนู้ให้เขี่ยวหมาเก่ง
โอ้ยถ่ายหกกับกันเจาะ เหงือกนั่งเลยเบื้องนี้ก็ว่าง
โอ้ยใหญ่
ให้ย่ายแล้วนั่งทั้งหน้า
เลยขี่รถน่ะ อะไรแล้ว
โอ้นั่งนี่ก็ไล่ค่ะ
นักอีทเต็มหมด
มันก็บอกกลับเจาะ
นี่นั่งหันหลังไปนั่งหันหลัง
ว่าอะไร
ถ่ายหกถ่ายหก
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเป็นวิ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปยังไง
พี่นั่งมาดิ
แอคชั่น
เห็นแล้ว
ไอ้ลมคือบ่กลางเนาะ
เพราะว่าอยู่
นั่ง
ว่ามันบุกหัวกูตี ไปมากเถอะ
บ่มีละกล้ามก็หายเบิดละ กับพุ่งเลยตอนนี้
เราจะขี่รถตุ๊กตุ๊กโอ้ประมาณรถเอียง
รถบัสรถบัส
รถบัส
แก๊ป
รถแก๊ปรถกลับ
ก๊อฟ
รถกอล์ฟ
บอกว่าเป็น
คุณบ่ดับไปเลย
ขึ้นรถแล้ว
ดี
หามึงเนาะ
ไหนพี่ไหนดี
อย่าหาวเห็นผู้สาวก็ปุ่นปุ่นปุ่นเลยว่าก่อนสาวคอนคอนคอนบอกว่าก่อนเส้นแบบบุงผัวก่อนค่ะ
เอาน้ำบอ
นี่กัน
เอาล่ะเอาเลยมาเลย คือว่าไงครับใช้กับวัววัวกินวัวกิน
ตอนนี้ก็กินอยู่ตอนต้องมา
อะไรไหม
ขวดโซ่นี่มาของสีได้
ไปเดี๋ยวนะ
เที่ยวโชดชัยฟรีตลอด
มีตลอดสายกี่ที่มากวน
สายคุณไม่จบคอบาท
กี่ที่มักมวนไฟมาส่วนกับไป
เงินไม่จบคอบาทเอามาเท่าไหร่กลับมาเท่านั้น
อันนี้ประจำใจ
แม่นสอง
น้องสาวนี่พี่น้อง
ไอเชียแน่ น้องค่ะ เหลือมากมากใหญ่จ้า
เรากา
กินน้ำเยอะๆนะจะได้เป็นเรียบ สุขภาพดี
แค่นี้ก็เลี้ยงพอแล้ว แล้วสิไปทาคลิปใครหมดอีกนะ
อุ้ย
ไข่หมู
มันจะพันนะ เห็นแต่เมาออกมาออกมาออกมา
เออ
3 แถม 1 3 แถม 1ยกเงินปั๊บแบบ
มาเป็นภาษามานวดให้โดย
สงสัยเข้ามาที่ไหนเขาก็เลยยางเขาหา
เออไม่นวดเดี๋ยวคอยแน่เราก็อยากมา อันแล้วหลวดไม่แห้งเยอะ
เจนอยู่ตับตับตับ
แม่ว่าหนวดอะไรกัน
เป็นคนขายของที่นี่ขายคนขายของดาวขาย
อามตรงนี้เป็นบุญ
บุญ อันนั้นเทศกาล
หัวกระโดน
บุญมากๆอะไรเมื่อย
เอาหันมาทั้งที่
ถึงแล้วค่ะ
จ่อเอาไปอยู่บ่
เอาใหญ่ไป
ลงไปใหญ่เด้อ
จะดอกจะป้ายะ
นี่
จะ
เวลา30 นาทีเด้อ
ให้ย่ายขึ้นไปแค่นี้ก็พอให้แล้วถ่ายหูปอยู่นี่
เออนี่มามามา
ไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปราสาทละ
โอ้ยปากไม่ร้อน
มีสัตว์ติดลูก
มันจังหวัดสั่น จังหวัดสั่น
นี่ยืนอยู่บ้านเต็มนี่บ้านนึง
ถ่ายอยู่นี่น้ำบ่ ถ่ายอยู่ตรงนี้น้ำเนาะ
ก่อน
มามา
สินั่ง
นะอ้าวช่วยนะ
ยายหันหน้ามาถ่ายรูปกลับหลังหัน ทั้งหมดกลับหลังหัน ว่าเอามาสิให้คนอื่นถือลายปันเอามาอย่างไรแค่
ก่อนถือไปถ่ายดูเวลาที่ห้องสิ
ไปแล้วไปบอกเขาว่า แม่เท้าลูกแม่เท้าล้วนๆยังไปบอก
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปปราสาทหิน
ไอ้ก็บอกข่าวโอ้หุ่น
กกตาลกกตาลคู่
โอ้นี่บอก หาดได้สีหก พูดถึงก็ไม่ได้สูงนะแต่ก็เมื่อยอยู่เนาะ
มาถ่ายรูป
บอกมันง่ายคลิปแน่ พี่น้องตอนนี้เขาก็มาหอดวัดผู้แล้วเนาะ เป็นวัดผู้ภาษาหินเก่าเนาะ ของประเทศลาว คนมาเที่ยวร้ายอยู่ไหม
ไอ้จ้ะ มองได้งาน
ไป เออ
ทาเก่าอีกแล้วอยากเห็นทาเก่าเลยเอาให้ทาเลย
ไปเอาร่วมเอาร่วม
มาถ่ายรูป พ่อยิบัวมาพี่พ่อยิบัว
แย่งให้พ่อ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่น้อง เป็นจังไรคุณแม่งามอยู่บ่
สวยจ้าสวย
ถ่ายจุกหมอ
ค่ะเพิ่นมา <laughs> เที่ยวเป็น วัดผู้ที่เก่าแก่
ผู้อยู่นี่เคยมาอยู่บ่ล่ะนี่
ศาสตร์กิจกีบเคยมา2-3เทื่อนี่
นึกว่าสิว่าข้อยก็เคยมาครั้งแรกสิว่า
มายามบุญมันคนหลายหลาย ปราสาทหินเก่าแก่เนาะ
มาเทื่อนึงนี่เทื่อเดียวบ่
เขาไปไหนขึ้นไปท่องพุ่นไปเบิ่งอยู่ไหนพุ่น
เขาให้30 นาทีป่ะครับวะ
ขึ้นไปไหม
ไปย่าง
พี่น้องเดี๋ยวพามันขึ้นไป ขึ้นไปว่าพี่ชายนี่นี่ขึ้นไปเบิ่งนี่
คือเอาบ่ขึ้นไปดอก
นี่ ขึ้นไปเบิ่งอันนั้นมันเป็นแบบเป็นห้องเป็นห้องเลย เป็นหินเป็นแบบ
เห็นนะเห็นใน YouTube
อ๋อ เห็นใน YouTube
ย่างขึ้นไปหุ่น
มันสิมีแบบขายนกปล่อยนกนะ ขายอันนั้น เดี๋ยวสิขึ้นไปเทิงเนาะพี่น้องไปเบิ่งอยู่เบื้อง เพิ่นสิขายนกปล่อยนกปล่อยนั่น ไปเทิง
พี่น้องเฮามาตอนนั้นเฮาก็บ่เคยขึ้นไปเทิงจักเทื่อ เฮามารอบนี้เฮาสิขึ้นไปเนาะขึ้นไปชั้นเทิงๆโอ้ยพูน
ติดเฟซมาแล้วเจอไอ้สิ่งเกินเลย
ฮะ
ถ่ายผม
น่ะ
เนี่ยสวยมาก
ว้าพี่ชายได้ขึ้นไปเทิงพุ่นว่าค่ะ
ขึ้นไปไหม สิขึ้นบ่ไอ้บ่ขึ้นแล้วไอ้เมื่อยละ
ป้าไอ้ซุกแล้วเหรอ ไอ้ซุกอยู่นี่แล้วเหรอ
เสริมทรงเสริม
พี่น้องขึ้นมาหอดพักที่สองพักผ่อนผ่อนในเมื่อยแห้งบ่ไปซ้ำ ไปเดี๋ยวเอาขึ้นไปเถอะไปเบิ่งที่เทิงปะ ขึ้นมานี่คือกับสิคาย คันหมักเวงแล้วก็นกเนาะเอาไปไว้ฝาอยู่เทิง โอ้มาหอดก็บ่ได้ซื้อถูกใบเว้ย อ่ะ เนี่ย ไปทุกคน
ไอ้บายบ่ เดี๋ยวเราสิบายตอนนี้ ขาลงมาหยานเมื่อยเด้บายเด้อโลด สติสวยพระนะพี่น้อง
มาหอดเขาบ่ได้มาอันนี้จักเทื่อ อันเท่าไหร่นี่
ซุปหนึ่ง10,000 กีบลูก
นี่จักอ่านช่อง
ในถูกกับขั้นมาเวง
โอ้ ขั้นมาเป็น คู่หนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง
แม่
โอ้
สุดละ10,000
บ่บายบ่ไอ้คอน
ไว้ที่หลวกมาหวานยำคำยำแดงเนี่ยไว้เพิ่นขอพร น่าสิอาสิพูดนะ
อ่ะถือในบาทหนึ่ง เดี๋ยวเราสิมาไหว้พระก่อนพี่น้องมาหอดบ่ได้มาไหว้พระจักเทื่อ
แม่นจ้าลูกมาแต่กวางแต่ไกลขอพรนำเพิ่นกราบไหว้เพิ่น
ผูกแขนหับโศกลูกเด้อจะอธิษฐานแหละ
ไหว้พระผู้เป็นสิริมงคลลูกผูกแขนดีมีแฮง
อันนี้คู่นึงเหรอ
แม่นลูก
อธิษฐานขอพรนำเพิ่น
ป้าขอพรอย่างนี้เนาะวัดนี้
แล้วแต่ลูกแล้วแต่ สนังหนาเลยบ่เอาบ่จ้ะ
แงกบ่รถปักบัดเดียวเด้อ
ปักบาทเดียว สิแงะจะได้มันก็มีแต่ไม้ปักบอกเดียว
เอานกก่อนเนาะ
บ่อยากไหว้พระคู่กันบ่
ทุกคนละพ่อ
มันนางหยากก็บ่ไหว
โอ้ยขี้ถูกเต็มภาษา ไปขึ้นไปเทิงมานี่ บ่ขึ้นบ่ ทุกคนคอยมาแต่ละเทื่อบ่ได้ขึ้นมาหอดพี่จักเทื่อเลย ความเคยขึ้นมาเนาะ ป้าพี่ใส่ผู้ขึ้นไปหอดเทิงพุ่นแหละ วิวบรรยากาศยามแลงงามเด้อ มากับไอคอนปวดน้ำมาซ้ำ ไปย่างขึ้น นี่จะต่างประเทศมาเที่ยวได้เนาะ ไปพี่น้อง <laughs> มีแล้วเนาะ เขาปล่อยมันก็ขึ้นมาหอดเทิง แน่เมื่อยเด้อ ป้าทุกคนเออเขาบ่เคยขึ้นมาหอดพี่จักเถื่อบุญมาหอดจอดถึงแล้ว <laughs> เมื่อยเลยเด้อนี่ วิวงามบ่ อุ้ยสวยมากเลย มันเป็นภูเด้เนี่ยขึ้นไปก็เห็นเบิดมันสูง ทุกคนหอดเทิงเร็ว ใช่แหละพวกพี่ใส่คือบ่เห็น อู้บ่ไหวแล้วหอดนี่แล้วข่อย บ่แม่นเพิ่นลงมาหรือบ่ เล็บพี่ใส่ลงมาเลย ป้า ยังน้อยหนึ่งฐานในท้อนอย่าฝ่าลงมา ทุกคน สิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิง ทาก่อน ป้าวิวงามแฮงเนาะผู้ห้างนี่ มีกอกจำปาอยู่ทางขึ้น ไปไอคอนขึ้น ป้าสั่นแห้งอดีทางขึ้น ซ้ำไปหมู่บ้านนี่อีกได้นี่ ไปจะได้พี่ไส้เมื่อยบ่
เปียกเว้ย
เมื่อวานในทางขึ้นจะชันจังสิเด้ เมื่อยบ่
โอ้
พอดีเนาะออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกาย
สปอนเซอร์อยู่วะ
ฮะ
อู้น้ำเนี่ย
เบาๆผมตกนะ
ไปเดี๋ยวเขาสิเมื่อปลาเขาขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางอีก
บีมันก็บอกซุปโอมาด้วย
ทุกคนตอนนี้ขึ้นมาหอดแล้ว อู้ไง คนมาหลายเนาะ ปลาหอดแล้ว
ทำไมมาช้าอย่าง
ฮ่าฟังหอดน้องเพียม
ทำไมมาช้าอย่าง แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้ย
ไม่มาช้าครับ
ไปขึ้นไปเบิ่งอยู่ไหน ก็มาหอด เมื่อยหลาย
ไอ้ใส่ว่าเฝ้า
เออ ไหลอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องตอน อยู่ในเนาะ จะมีผาใหญ่ เมื่อยแห้งอะดิ ว้าว ม่วนอยู่บ่ เมื่อยน้ำเนาะเพราะว่ามันสูงหลายเขาขึ้นมาจะเศร้า มาพี่น้องข้างใน เทิงสุดจะมีผาองค์ใหญ่เนาะอยู่เทิง ไป เราสิพากันกลับบัดนี้ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ต้นมะม่วงได้ละเป็นบัตรนะอยู่เทิง เมื่อพี่น้องเอ้ย แขกเพิ่นมาเที่ยวหลายหมดนี่ ข้างล่างก็จะเป็นบัตรเนาะ อยู่จอมผู้เลยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่สตีฟขึ้นมาหอดเทิง เป็นปราสาทบัตร หินบัตรผู้จำปาสัก ต่อไปข้างในก็จะไม่มีพระมีหยังเนาะอยู่ใน เดี๋ยวจะหน่อยก็ลงเมื่ออะไรเนาะ ทุกคน ไปพากันลงวันนี้ทุกคนมาหอดแต่ก็มาลงวันนี้ มันทางอู้
แต่ว่าลงมาสบายบ่
แม่น
ไข่กับหมูหวานอยู่ดิ
<laughs> ไปกับหมู่บ้านนี่บ่ ทางลงเนาะจะเป็นหิน เป็นขันได พี่ชายบาบ่เมื่อยซ้ำนี่ออกกำลังกายพอดี <laughs> ป้าวิวงามงามลงไปหอดดุม
ซ่อนกันยางเนาะ เพื่อเมีย
<laughs> แขกต่างประเทศมาเที่ยวได้หลายหมด
สุดท้ายน้าบ่าวน้อยก็มาหาสาวบีมนะคะ
มาหาหวานใจบ่ สบายดีเอารถมาส่งไอ้สุกเนาะเพิ่นว่า
สาวบีมถามหาจะเด้อ
แม่นบ่
เห็นมาในคลิปค่ะมาก็มาน้อยนะอยากมาก็มาน้อยนะจึงมาเมื่อยเห็นปะ
อันนี้นี่วะ
ไปตาตะยึกเสื้อก็อยากไปก็มาน้อยจึงมาเมื่อยเห็นปะ อีดีจะเบิ่งจะมาคลิป
แล้วหาก็ว่าจะคลิป
เอ้าคนห้ากระถ่ายติดเราคลิปเดียวเด้คลิปแต่
อ่า คลิปเดียวแล้วก็เลยบ่เลย
เออเบาเลย เมื่อเอิญเมื่อรถตู้อะ
เมื่อเขามาอันนี้
จะสิเมื่อรถจัง
เมื่อรู้จักกันแน่
ไอ้ซุปเราสิเอารถจักรไปจะขี่รถจักรยังมา
ซุปใส่รถจักรมืออะ
เออ
มันจะเมื่อกับไปผู้เดียวมันบ่
แล้วสิเมื่อแต่เช้าโอ้โห
เมื่อรถมาคันเดียวบ่
แล้วสิเมื่อน้ำเราบ่ เออ
เมื่อเผาเตรียมนั่นติเตรียมนี่เด้
ไหว
พี่น้องตอนนี้เราก็กลับมาหอดหอไงเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องกันหลายที่เข้ามาติดตามพบกันคลิปหน้าเลยพี่น้องบ๊ายบาย